สวัสดีครับ เจอกัน หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะฮะ ป้ายแดงเลยฮะ ตัวยีราฟแคะฮะ เอ่อบังโน่ฮะ อยู่แถวตลาดไทยปทุมธานีลงมาหาผมนะเอ่อช่างแบงค์สามสี่มาจัดกล่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะ มากับพี่ชายชื่อคุณเจี๊ยบนะ มากับพี่ชายนะครับ ก็เป็นยีราฟแคะฮะ ไปดัดแหนบลงมาล่างนะกับแหนบเรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อจริงๆฮะ ดูฮะ แม็ก หยอดแดงมานะ ใส่แม็กหยอดแดงมานะ บังโน่ฮะจัดเต็มเหมือนกันนะครับ รถก็ออกมาไม่นานฮะได้เดือนหนึ่งนะ แล้วก็มาติดตั้งกล่องใหม่ล่าสุดจาก ดีฟาสกันนะ G-Force จะได้ยินเสียงวันนี้ต้องมีเสียงเดินหอบแน่นอนนะฮะมีสวิตช์ปิดเปิดควันเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กล่องใหม่ล่าสุดนะคันนี้เป็นคันแรกของช่างแบงค์นะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันแรกเลยนะครับได้สติกเกอร์ช่างแบงค์ด้วยนะฮะหล่อๆตัวนี้เป็นจูนคอมพิวเตอร์ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะตรงรุ่นเลยเนี่ยตรงนี้จะเขียนว่า Isuzu นะตรงรุ่นของ ดีฟาสเลยใบสีส้มๆฮะเดินหอบได้ด้วยนะมีคันเร่งไฟฟ้าปลด boost จูน boost ปลดความเร็วปลาย คันเร่งไวเบิ้ลตัดในใบเดียวนะครับรถหล่อมากคันนี้แต่งหล่อๆสวัสดีครับบังโน่
ดีครับ
มาจากปทุม
ใช่ครับผมจากตลาดไทยครับโซนตลาดไทย
มันไหม
เอาเรื่องอยู่ครับ
อ่าดูคลิปผมมากี่พันคลิปแล้ว
ดีกว่าเดิมเยอะ โอ้ทุกคลิปเลยอะ
โอ้หลายร้อย <laughs> มากับพี่ชายคนนี้ออกมาแค่เดือนกว่าๆก็จัดเลยฮะป้ายแดงโหดจริงๆนะครับสติ๊กเกอร์ข้างหลังเขียนว่า The First นะฮะ Racing Club ฮะโซนตลาดไทยปทุมฮะ number สองเจ็ดสามอันนี้เป็นหัวหน้าทางหัวหน้าเขตทางนั้นด้วยนะ Option Point นะครับ ลงคำล่างมาเรียบร้อยป้ายแดงฮะหล่อจริงๆนะเดี๋ยวมาดูเบิ้ลตัดกันเอาบังโน่เบิ้ล อ่าตัดเล้าจริงๆนะเดี๋ยวมาฟังเสียงเดินหอบกันฮะ อ่านะครับ นั่นน่ะ อ่าเดินหอบได้นะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดด้วยอ่ะบังโน่ปิดกล่องกันปิดกล่องกัน กดปิดสวิตช์กัน พอปิดสวิตช์จะไม่เดินหอบนะเบิ้ลจะไม่มีควันนะอ่ะเบิ้ล อ่านะครับเบิ้ลไม่ตัดไม่มีควันนะเข้าด่านได้สบายอ่ะบังโน่เปิดกล่องครับ อ่าเปิดกล่องนะอ่าลองเบิ้ลก่อนเบิ้ล อ่านะครับเล้าเล้าอ่ะมาดู G-Force กันว่าควันสวยแค่ไหนกับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า Header ยกสูงอ่ะอ่าพร้อมนะเบรกมือลงนะอ้าว พร้อมแล้วป้อย โอ้โหระเบิดครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองวิ่งกันครับดูควันเบิ้ลตัดแล้วลองวิ่งกันเอาเบิ้ลก่อนเบิ้ล โอ้โหแล้วครับเดี๋ยวลองวิ่งกันดูนะเอาพร้อมนะอ่าใส่เกียร์หนึ่งพร้อมนะพร้อมแล้วป้อย โอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โหระเบิดครับระเบิดทุกเกียร์เลยนะบังโน่จัดเต็มนะป้ายแดงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแม่ออกรถมาได้เดือนเดียวก็จัดหลายอย่างนะดิฟงดิฟฟี่วัดบงวัดปูนนะฮะตัวค้ำต่างๆใส่มาครบเลยนะครับขอบคุณบังโน่นะมาจากปทุมธานีนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ฮะ ช่างแบงค์สามสี่ครับขอบคุณจากใจเลยครับ